4 อย่างที่จะแก้ปัญหาในการอัปเดตที่ไม่ได้ performance ทุกครั้งคือ 1. Big idea ทำอะไรเพื่ออะไร 2. สรุปมีข่าวร้ายข่าวดีอะไร 3. Call out เวลาที่เราทำกราฟทุกครั้งแท่งไหนเด่น ต่อมา rank คือตัดมาเลย top 5 ที่สุดคืออะไร เรามีคอร์สที่สอนทำ Data Visualization แอบไทยอีกนิดนึง แต่ไปคลิกดูในเว็บ BetterPitch Now แปะไว้ให้ตรงนี้ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คือพอเราเข้าใจคอนเซปต์เราไปดาวน์โหลดพวก Smart Art หรือ Template มาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยซ้ายไปขวาเนี่ย คือถ้าเราเป็นนาย ถ้าเราเป็นลูกน้องเราจะ get ทันทีว่า เออ ด้านซ้ายเนี่ยงงมากเป็นรูป before ด้านขวาเนี่ยเป็นการเล่าแบบมีกลยุทธ์ การเล่าแบบให้เกิดการตัดสินใจ แล้วมีการ label เห็นหัวข้อด้านบนไหมคะ หัวข้อไม่ได้พูดบ้านๆว่า implementation ด้านซ้ายเนี่ยเป็น implementation เฉยๆ แต่ด้านขวาเนี่ยบอกไปเลยว่า ส่วนใหญ่ของลูกค้า 8 40 52 เนี่ยเขาแบบ implement timeline เนี่ยมากกว่าที่เราต้องการ ตัวอย่างเนี่ยมันทำให้เห็นชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่สักแต่ว่าเราไปโหลด Smart Art มาเนาะด้านซ้ายก็เป็น Smart Art แต่ไม่ได้แสดงว่าอะไรคือ alarm ไม่มีการสรุปที่หัวข้อด้านบนชัดเจนว่าเออสรุปแล้ว majority อย่างที่อาจารย์บอกไงส่วนมากแล้วอะไรก็ตามที่มันเป็น alarm มันจะเป็น rank บน top 5 เป็น majority of client นะเป็น lower หรือว่าต่ำกว่า expect เป็นข่าวร้ายเป็นข่าวดีนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ next step อันเนี้ยดูแล้วแบบไม่น่าทำอาจารย์มีหลักการง่ายๆที่เรียกว่า buckets of doing แบ่งการทำให้เป็นถังๆนึกภาพว่าเหมือนถังเรียงกัน เดี๋ยวทำเล่าให้ดู คือถ้าอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยนะมันดูแล้วมันงง และอย่างที่สองสังเกตดู อันนี้เหมือนจะไม่สำคัญแต่สำคัญ ด้านซ้าย we need to เป็นกริยา extension เป็นนาม คือมันไม่ได้มาเรียนภาษาอะไรกันนะ แต่ว่า คือถ้าจะให้ทำก็เป็นกริยาหมด ทำอย่างนี้เดินอย่างนั้น คราวนี้จากภาพนี้เราเปลี่ยนได้ยังไงนะคะ เราเปลี่ยนได้เป็นอย่างนี้ เราเปลี่ยนได้เป็น buckets of doing แทนที่จะเป็น next step บอกไปเลยทำเพื่ออะไรทำอะไรเพื่ออะไรอ่ะ better idea นะคะ our path to better enablement คือบอกไปเลยไม่ใช่ next step เราจะทำเพื่อ better enablement ก็คือทำเพื่อ implementation ได้ดีขึ้น แบ่งเลย อันนี้เป็น bucket of doing เราเน้นตัวอักษรใหญ่ๆของหัวข้อการกระทำไว้ publish initiate build extend